<laughs> โอ้ยง่วง
พ่อมา พ่อมา
ง่วงนอนเว้ย
ไม่กิน
ไม่กินนี่
เออ
ไม่ลูก
มาถึงก็นอนลงเต็ง
โอ้ย อ๋อ
กัดเนาะ
แล้วไม่กินแหมนั่นเห็นกล้วยเอาเลย ลุกเลย <laughs> นอนที่ดีลุกเลยครับเนี่ย <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลยครับเนี่ยมีของกินแล้วยิ้มเลยเว้ยไหนว่าไม่กินก็สามว่าง
เอาแล้ว เอามันมันมันกินเนาะมันกินไอ้มันเกี๊ยวหมดแค่สองลูกเลย
โอ้โห เออ มันบอกไม่กินนี่
นอน มันนอนลงเลยเนาะ
เหรอ
ถึงกินกิน
พอเดินมาถึงมันก็มานอน
นอน
นะ
แป้งติด มีเข้าไปไก่นอนลงเลย
อืม
เพราะเขาพอเดินมาปุ๊บมาจากมานอนลงเต้ง
นะ
มัน
มันนอนอยู่ต้นต้นโพธิ์เมื่อคืนไม่ได้นอนหนึ่งครับ
อืม แม่จ๋า
มาแต่หกโมงแล้วอยู่บนต้นไม้
เออ
มีลงมา
มานอนสบายสบาย มาเจอกล้วยลุกเลย
นี้นี้ จะไม่มีนะ
ไม่กัดหรอกไม่กัดจุ๊บเมงหรอก จุ๊บเมงไม่เปื้อนแต่ว่า แล้วมึงว่านึกว่าจะชิงงู <laughs> เอาหมดวันเลยเว้ยโอ้ยสี่ลูกมึงกับมีมือสี่สี่อันแล้วก็เอาสี่อันเลยเว้ยโอ้
เอามือนี่เอา
แม่ตะกร้าพูด
แสดงว่ากล้วยนี่ชอบกินมันหอมมันอร่อยเนาะ
อืม
กล้วยไข่หรือเปล่าใช่ไหม้
เฮ ย แม่ดู <laughs> ดึงมันเป็นของมันหมดหรอวัดซะ เก็บเปลือกได้ลูกอืม
มากินอิ่มแล้วก็นอนที่นี่
อืม นะ
ตัวเมง
อ่ะอ้ยา
อย่าอย่าอย่าตัวเมงแย่
<laughs> ยิกใส่จุ๊บเมงเลยระวังจุ๊บเมงกัดนะเว้ยจุ๊บเมงกัดนะเว้ยย่าย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเออจุ๊บเมงสู้เว้ยจุ๊บเมงสู้เว้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจอยนี้นั่งอยู่เฉย
ไม่กลัวหรอก มันเห็นเป็นหมาหน่อยได้
ใช่มาเด็กไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ เออ
มาแต่เช้าเลยวันนี้มาแต่หกโมงเช้านั่งอยู่
นะ
นั่งว่าอาจารย์พิมพ์มาถ่ายวะอยู่บนต้นไม้
อะไรนะจ๊ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยไม่อยากฟังจริง
เอา
มีอะไรก็พูดมือดิ
หน่อยไหม
มีอะไรฝาก
มองดู มองดูว่าเอาอะไรมาให้มันบ้าง
ว่าอะไรมาฝากกัน
อืมมองดูหลวงพี่บอยเอาอะไรมาให้กินเว้ยอืม
กินเป็นไหม
อืม
มือนี้ว่างไง
เออจับสองมือแล้วเนี่ย
มันมันหมดแล้วเหลือมือเดียวแล้วหรือไว้ค้ำตัวเอง
เออ อืม อืม
สองลูกแล้ว สามลูก
แสบแสบแสบเลย อร่อยอร่อยยามเช้าเช้า วันนี้สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะหลวงพ่อจ๋อไม่กลับไปนอนที่ศาลานะนอนอยู่ที่นี่เลย นะประจำที่เลย
ปัสลาไม่ได้กินเรื่องไก่
อืม
ลูกหมูเรื่องไก่เหนื่อยก็จะมาถึง นอนอยู่ที่นี่ลงมาได้กินเลย
สูญเสียพลังงานกว่าจะมาถึง อร่อยไหมลูก อืม เอ้ย
ไปไหนเนี่ยวันนี้
อืม แซ่บเลย
ลูกหมู เอฟ ซี บอกว่าลูกหมู ไม่ใช่ลูกลิงก็ลูกหมูแล้ว
<laughs> คมคลิก
ผมคิดเลย
มานอนมากี่นานไหม
ก็สักพักหนึ่งอ่ะก็ใจกลับมาเนาะ
อืม
ก็พอพอมีเดินมาพอดีมีข้างๆมันนอนแห้งให้เกาให้เลย
เหรอ
ใช่แล้วเขาก็นั่งเกาต่อไง
เริ่มคุ้นแล้วเนาะ เริ่มคุ้นเคย
ใช่ผมก็จับนั่งจับเลยนั่งนวดนั่งเกาให้ วีวันนั้นหักแล้วนะจอไปซื้อวีให้ใหม่นะมึง
อืม
เบิกตังค์พอเองเลยนะ วีหักแล้ว
วิ่งยังไงจนหักเว้ย
ลูกคนต้องแข็ง
อืม อ่ะลูกที่สี่ แซ่บๆลองจับหัวดิ
เกี่ยว ไม่ได้ก็กำลังกินต้องต้องให้นอนก่อน
อิ่มแล้วเนี่ยถ้าเข้ากับพุงแก้อิ่มแล้ว
อืม
อืมแล้วก็นอน ถ้านอนยังกินอ่ะเอามือควบควบควบอะไรกินหมดอ่ะ
อ่ะ มาแต่เช้าคนโยมนะเจาะมาแต่เช้าเลย
อาจารย์ไลฟ์สดเหรอ
นะไม่ไปนอนที่ศาลานะโยมนะมานอนที่ ต้นโพใกล้ๆนะ
ลงมากินเลย
ประธานเจาะมาแต่เช้าโยมนะ
แต่หมอไม่ค่อยไปตรงอื่นเลยหมออยู่แต่ตรงนี้เลยวะทุกวัน มาอยู่นี่ มีคนนวดให้ดีนะ
ถ้าเกิดว่าไอ้ อ่า ไอ้เฮงมากอะอเมริกาลงมาอีก
ต้องปลูกไว้ไกลเฮงแต่พูดถึงดาวมาไงแล้ว
โอ้ยเอาไว้นู่นแหละ
มีแต่ขี้ดื้อใหญ่นี่นี่จุ๊บเมงเนี่ย
พอมาปลูกก็สงสารมันเว้ย ให้มันโตแล้วออกมาเลยอ่ะอืม
ผมมาต้องไปคอ
แบบสี่ตายอ่ะ
ตายแห่ไม่เหลือ
อืม
เขาไกลครบทุกพอดีเลย
อืม
คุ้มขามัน คุ้มกายจ่อวะตีเรื่องของเรื่อง
<laughs> วิ่งไล่แต่จอนเอง
อาจารย์อยู่ในในคอกหรือเปล่านะ
พบสุขไม่รู้ พบสุขไม่รู้แล้วเนี่ยถึงมาเนี่ย
ยานมารอบหนึ่งแล้วสองรอบแล้วดิ
อืม อืม
ไม่ได้หมูปิ้งไปสองไม้แล้ว
ไงจ๋อเห็นยัง
อืม
อืม ไปละ
นอนเอ้านอนเลย
นอนเอ้ยเกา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 
เกาพ่อเกา นอน เอาพ่อเกาเลยพ่อ
เอาเกาเถอะเกาเถอะเออโอ้ยทำไมลูกมันคันเนาะคันเออบอกเกาให้หน่อยครับเนี่ย
อืม อืม
เกาให้หน่อยครับ
อืม
โอ้โห
รอสายหายใจ